ครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับก็ดูงานของคุณชัยสแตนอันนี้คือสำหรับคนไทยนะครับที่ต้องการทำงานถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็บอกคุณชัย จ้างคุณชัยกรอกเอกสารได้ไหมเดินเรื่องเช่น ร้านอาหารเอ่ยนะครับมีเพมี Personal มีร้านอาหาร มีลูกน้อง ร้านนวดแบบถูกต้องตามกฎหมาย บอกไว้ก่อนถูกต้องตามกฎหมายเป็นยังไงบ้าง ต้องก็เอกกรอกเอกสารเยอะแยะมากมายเลยทางทีมงานคุณชัยสแตนก็กรอกให้นะครับกรอกให้นะครับ รายรับรายจ่ายแล้วก็มีแม่แบบให้เป็นแบบนี้นะครับผมมีแบบว่ารายรับเท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่ทุกอย่างก็มีรายรับรายจ่ายถ้าคุณไม่เก่งคอมพิวเตอร์เราจะมีเอกสารให้เป็นแบบนี้ให้นะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างการทำงานนะครับต้องมีรายรับรายจ่ายเช่นวันนี้คุณซื้อ ข้าวมาหนึ่งถุงราคาสิบแฟรงค์คุณก็เขียนไปว่าซื้อข้าวไปหนึ่ง สิบแฟรงค์นะครับเอกสารต่างจะมีแบบว่า วันที่อะไร ซื้ออะไรไปนะครับได้เท่าไหร่ อะไรจ่ายเนี่ยรายจ่ายไม่ได้รายได้รายจ่ายต้องมีแล้วพอมีรายได้มีรายจ่ายมันก็ต้องมีรายรับจ่ายแล้วใบเนี้ยก็สามารถที่ยื่นให้ทาง รายรับรายจ่ายไม่ต้องไปจ้างใครทำ รายรับรายจ่ายก็คือทำเองอะไร เอฟ ซี ผมได้ออกแบบมาให้นะครับมีภาษาไทยกำกับด้วยภาษาเยอรมันภาษาฝรั่งเศสภาษาอิตาลีภาษาอังกฤษกำกับให้ด้วย เราก็ไม่ต้องจ้างใครเช่น วันนี้ คุณได้ขายกับคงกับข้าวมาได้สองร้อยนะครับคุณก็เขียนไปวันนี้ได้สองร้อยนะหักค่ากับข้าวไปอ่าห้าสิบอันนี้ค่าทุนซื้อกับข้าวจะมีใบเสร็จด้วยอ่าวันนี้ได้อีกประมาณสักห้าร้อยหักไปสองร้อยห้าสิบหรือหนึ่งร้อยก็เขียนไปหักไปเรื่อยถ้าคุณบอกว่าร้านปิดนะครับก็จะมีแบบว่าอ่า เอ็น เอ นะครับร้านปิดถ้า O ไม่มีลูกค้าถ้า K นะครับก็ป่วยและ F ก็ Holiday อันนี้เรามีบอกหมดเลยนะครับอันนี้คือแม่แบบที่คุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ทำให้ลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศคุณสามารถใช้ได้ที่ประเทศหลาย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 ภาษาเลยทั้งฝรั่งเศสอิตาลีเยอรมันทุกอย่างอันนี้คุณไม่ต้องไปจ้างใครทำเลยคุณชัยทำออกมาแล้วนะครับ แล้วลูกค้าก็จ้างเราก็กรอกเอกสารให้ถูกต้องตามกฎหมายเมื่อกรอกเอกสารถูกต้องตามกฎหมายหมดแล้วก็ยื่นให้ทางอะไร นะครับแจ้ง Anmeldung สำหรับ Selbstständigkeit การทำงานธุรกิจส่วนตัวนะครับกรณีนี้เขาไม่มีลูกน้องก็ทำคนเดียว นะครับก็จะมีใบรายรับรายจ่ายเขาเรียก Buchhaltung นะครับก็ทำให้ด้วยอันเนี้ยทุกอย่างถามว่าคุณชัยรับประมาณเท่าไหร่ห้าร้อยจบงานเคลียร์ไหมโอเค bye bye สวัสดีครับ Dann sehen Sie, oh, wie macht das?
Ja.